มาทำอะไรวันนี้
มาซื้อเสื้อผ้า
ผมหาเสื้อผ้าใส่
ใช่สวยไหม
ผมไม่ใส่ได้เหรอนี่
เอาคือใส่บ่ได้
ผมไม่เสือเด็กหน่อยเด้อเธอ
เอาเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่ไซส์ S คือกัน
เอาบ่
ใช่ เขาใส่ได้แล้ว ที่รักสวยไหม
ชุดอะไรอ่ะ
เอาชุดสวยไง
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้
ใส่อะไร
ไซส์ M
โอ้ยเอาใส่ S ไหม
เอาบ่
เออ
พี่มีไซส์ S ไหมคะ นี่ไงไซส์ S นี่เสื้อสีครีมพอดีเลย
ไปเห็นอย่างมาคือได้ใส่ใส่ S
เอาก็ DOTOX MOD S นี่เดเป็น DOTOX MOD S สูตรรีดไขมัน ลดบวมลดโซเดียมพร้อม และที่สำคัญเร่งเผาผลาญพร้อมที่รัก นี่เห็นบอเมื่อคืนนี่ไปกินตีสองตีสามมาเป็ดเดี่ยวก่อนนอนสำนั่นได้ใส่ไซส์ S คือเก่าเห็นบอ สวยปะ
สวย
สวยเด้เอาตัวนี้นะ
เอาโหลดเอาโหลด
อ่ะค่ะเอาตัวนี้จ้า
อะไร
<laughs> มาอยากได้ชุดนี้อ่ะ
ทำไม
ใส่ไม่ได้อ่ะ
ทำไมใส่ไม่ได้
มันเป็นไซส์ M
อ๋อไม่มีไซส์ S
ไม่มีไซส์ S หมดเหรอคะ หมด อ๋อ อยู่ร้านนู้นเหรอ ถามให้หน่อย อยากได้อ่ะ สวยอ่ะ ใส่บ่ได้อ่ะ เซากินดิบ่
ลองกินซะ
เซากินสนอมหมดเอ็นอ่ะเนาะได้แล้วแต่คนละสี
เออ
เอาตัวนี้ได้บ่
สวยเหรอ
เอา อยากได้อ่ะ ซื้อให้แน่อุ้ยร่วง ซื้อให้นะ